สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พามารีวิวไม้เขี่ยหญ้านะครับ นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ด้ามไม้ไผ่นะครับ ส่วน หัวตัวนี้นะครับ ใช้ท่อ พี วี ซี สามตานะครับ นี่ก็เป็น เหล็กเส้นนะครับ เอามาเชื่อมติดกันนะครับ ตัวนี้นะครับก็ ใช้ ให้มันกระชับมือนะครับ มาดูวิธีการทำงานนะครับ นี่ครับ นี่ครับยกก็ได้ประมาณ ห้าหกโลได้นะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ ก็ดีกว่าก้มเก็บแน่นอนนะครับ สำหรับใครยังไม่มีนะครับก็แนะนำไปทำเลยนะครับ ใช้ดีแน่นอนนะครับ งบประมาณก็ไม่น่าจะถึงร้อยนะครับ นี่นะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ